สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะฮะกับ Yes Papa ใช่เลยป่ะป๊านะฮะวันนี้ฮะป่ะป๊าจะพาทุกคนไปเล่นสเก็ตบอร์ดกันนะฮะจะสนุกและเพลิดเพลินป่ะป๊าจะไปได้ไกลขนาดไหนนะฮะไปดูกันเลย
ได้เลยป๊า
ป๊าป๊าฝากกดไลค์และกดติดตามป๊าป๊าด้วยนะครับ โอเคฮะ และตอนนี้นะครับผมป๊าป๊าก็อยู่ในเกมสเก็ตบอร์ดแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้นะป๊าป๊ามาเล่นด่านด่าน Squid Game นะฮะซึ่งเป็นด่านหนึ่งในเกมสเก็ตบอร์ดนะครับและดูเหมือนว่าป๊าป๊านะจะเจอใครนะฮะที่เหมือนกับว่าน่าจะรู้จักป๊าป๊านะครับซึ่งเขาเนี่ยมากระโดดอยู่ข้างๆป๊าป๊าสักพักหนึ่งแล้วนะฮะแต่ป๊าป๊าไม่แน่ใจนะว่าน้องชื่อว่าอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าน้องได้เห็นคลิปนี้นะฮะเอาเป็นว่าป๊าป๊ารับทราบนะครับผมว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะเล่นด้วยกันนะครับผมแล้วก็รวมถึงนะฮะมีน้องวินนะครับผมที่อ่าเข้ามาจอยเล่นกับป๊าป๊านะครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมกำลังรอน้องวินอยู่นะครับและเดี๋ยวเราจะไปเล่นด้วยกันกับน้องวินนะฮะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าป๊าป๊าเนี่ยจะเล่นเกมสเก็ตบอร์ดนะครับผมไปได้ไกลขนาดไหนนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยป๊าป๊าก็กำลังรอน้องวินอยู่นะครับแล้วก็มีน้องอีกคนนึงที่กำลัง อยู่กับป๊าป๊าด้วยเหมือนกันนะถ้าป๊าป๊าไม่รู้ชื่อนะครับผมพิมพ์บอกชื่อป๊าป๊าก็ได้นะฮะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครน้องๆคนไหนนะครับเห็นป๊าป๊ากำลังเล่นอยู่นะสามารถเข้ามาจอยได้เลยแล้วก็รวมถึงนะฮะเข้ามาพิมพ์คุยเล่นพูดเล่นได้กันได้เลยนะฮะครับผมแล้วเจอกันนะฮะครับผมโอเคครับผมงั้นก็เอ่อตอนนี้น้องวินดูเหมือนจะเงียบไปนะครับตอนแรกน้องวินทักมาหานะครับผมว่าอ่าน้องยังไม่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปลุยกันก่อนเลยแล้วกันแล้วน้องวินตามมาแล้วกันนะถ้าน้องวินดูคลิปนี้โอเคครับผม let's go ไปเลยนะฮะงั้นป๊าป๊าไปแล้วนะครับเรามาดูกันว่าเกมนี้น่าจะเป็นยังไงนะครับเฮ้ยป๊าป๊าโชว์ลีลา The Step ปั๊บปั๊บ ปั๊บ โอ้โหผ่านมาแล้วนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าป๊าป๊าจะเจอโกโกวาเกือบตกนะฮะพึบเฮ้ยแล้วอันนี้ยังไงเนี่ยป๊าป๊าห้ามโดนสีแดงใช่ไหมปั๊บปั๊บอ่าป๊าป๊าปุ๊บนี่ป๊าป๊าเด็กสเก็ตเก่าปุ๊บโอ้โห ฮึบฮึบ ฮึบอ่าดูสิอาจจะต้องหลบหัวโกโกวาด้วยนะนี่ป๊าป๊าไปแล้วฮะปั๊บอ่าปั๊บ นี่ นะตอนนี้เข้าอุโมงค์นะเฮ้ยจุ๊บอึ๊บโอ้ดูเหมือนมีพัดลมอ้ายเกือบโดน โอ้โหป๊าป๊านะ ไม่ไม่มีอะไรหยุดป๊าป๊าได้นะครับป๊าป๊ากำลังไปแล้วชบปั๊บปั๊บนี่เล่นท่ากระโดดหมุนปั๊บนี่โอ้โหนะด่านเขาเป็นด่านโกโกวานะก็จะมีโกโกวาเราสิ่งสำคัญเลยเราห้ามโดนสีแดงเกือบโดนโอ้โหเกือบเกือบโดนสีแดงนะปั๊บ อะแล้วตรงนี้ต้องทำยังไงอ่ะก็คือไปตามทางอ๋อเขาจะหายไปเรื่อยๆนั่นใช่ไหมฮะเขาดูเหมือนว่าเขาจะหายไปเรื่อยๆนะเราจะต้องรีบไปห้ามจอดนะครับแล้วก็ป๊าป๊าไปต่อแล้วปุ๊บอื้อหื เกือบไปแล้วนะฮะ เกือบแล้ว ป๊าป๊าไปต่อแล้วครับ ปั๊บ ปั๊บ อ่า ปึ๊บ อือ โอ้โห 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 ฮึบ กระโดดหลบ อ้าย โอ้โห เกือบตก อ้า <laughs> เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อย อ่า ป๊าป๊าไปปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ นี่ ฮึบ ฮึบ อ่า ดูสิ ปั๊บ ดูสิว่าป๊าป๊าจะไปถึงเส้นชัยได้หรือเปล่านะครับ อ่า แต่ว่าดูเหมือนว่า จะ ใกล้ อื้อหือ ป๊าป๊าเล่นไปลุ้นไปนะ เพราะว่าเอาจริงๆนะ กระโดดค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะ สามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะ เกมสเก็ตบอร์ดเกมนี้นะครับ โอ้ ป๊าตกจนได้ <chuckles> โอเค ไปต่อเลยนะ ฮึบ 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 อ้าย ตกอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ ตรงนี้ดูเหมือนว่าจังหวะจะไม่ได้ ต้องค่อยๆไป ปั๊บ ปั๊บ นี่ ฮึบ ฮึบ อ่า ปั๊บ อ่า ไปแล้วครับ ปั๊บ ชึบ อ่า นี่ซิ่งไปแล้วนะ อ่า ตอนนี้ทางตรงยาวๆเลยนะครับ สบายๆนะ ตอนนี้นะ ดูเหมือนว่าตอนนี้ป๊าป๊าจะไปถึงตรงนี้ แล้วก็กระโดดขึ้น ปั๊บ อ่า ไปแล้วนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห easy นะ easy ปั๊บ เฮ้ย เกือบแล้ว โอ้โห นี่ประมาณจังหวะ ปั๊บ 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 เออ เกือบ อ่า ดูสิ ปั๊บ นี่ อ่า นี่ไง ป๊าป๊า เด็กสเก็ตเก่านะ นี่ ป๊าป๊าเคยเล่นสเก็ตจริงๆนะ ก็ ได้แผลอยู่เหมือนกันครับ นะฮะ เล่นค่อนข้างยาก แต่ว่าในเกมป๊าป๊าก็ได้อยู่ <chuckles> อ่ะ นะ ตอนนี้ป๊าป๊า นี่ ป๊ากระโดดข้ามด้วย โอ้โห นี่ โชว์ โชว์ด้วย โชว์ ปั๊บ ปั๊บ นี่ โชว์กันเป็นมืออาชีพ โอ้โห กับระเบิด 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 ปั๊บ นี่ ไปแล้วนะครับ ป๊าป๊า โอ้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เออ ตอนนี้ป๊าป๊าถึง ถึงประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ นะครับ ปึ๊บ โอ้โห อ้าย โอ้ย เกือบ โอ้โห โดนหัวโกโกวาฟาด <chuckles> ดีแล้วว่าป๊าป๊าไม่ตกอ่ะ อ่า ป๊าป๊ามาแล้วนะ ฮึบ ครับ ป๊าป๊าไม่แน่ใจว่าตอนนี้น้องวินอยู่ตรงไหนแล้วนะ นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยป๊าป๊านำมาก่อนแล้วนะ ฮึบ ฮึบ อ่า ดูสิ โอ้โห เหยียบโคลนด้วย ด่านต่อพอไปเรื่อยๆเนี่ยจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อุปสรรคจะค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนะ เกมนี้เนี่ย ตอนแรกป๊าป๊าก็ดูอยู่เหมือนกันนะว่าป๊าป๊าจะมาถ่ายดีไหม แต่ป๊าป๊าว่าดูน่าสนใจดีนะครับผม แล้วก็รวมถึงเนี่ย อ่า น้องๆเล่นกันได้ทุกคนนะครับ ป๊าป๊าว่าเป็นการฝึกประสาทสัมผัส แล้วก็เรื่องของ อ่า จังหวะนะฮะ หากเรามีจังหวะเราก็จะสามารถ ไปได้ นะฮะ นี่ป๊าป๊ากระโดดข้ามปึ๊บ นี่ เฮ้อ เกือบตก <chuckles> กระโดดข้ามด้วย นี่ โอ้โห โชว์ ปั๊บ อ่า ไม่ธรรมดานะ ฝีมือไม่ธรรมดา ฮึบ โอ้โห บิน อ่า ไปแล้วฮะ เรา นักซิ่งอยู่แล้วนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปั๊บ อ่า อ่า ระวังโอ้ <chuckles> เออเกือบเออเกือบเกือบไปแล้วนะป๊าป๊าเกือบไปแล้วเอาตรงนี้นะป๊าป๊าวิ่งเลาะขอบครับวิ่งเลาะขอบปุ๊บปุ๊บอ่าวิ่งเลาะขอบแล้วก็ตรงนี้ป๊าป๊ากระโดดตามจังหวะปั๊บ ปั๊บกระโดดข้ามปุ๊บนี่เป็นยังไงเป็นไงเป็นไงเซียนไหมปั๊บปั๊บนี่กระโดดตามจังหวะปุ๊บอ่าจะมีใครตามมาไม่มีใครตามมาเลยไม่มีใครตามมาเลยนะป๊าป๊าข้ามไปก่อนป๊าป๊าเข้าอุโมงค์ครับฮึบนี่โอ้โหเพื่อนๆรู้จัก นี่ ปั๊บ จริงๆเกมแนวนี้นะจริงๆก็ก็มีเกมอื่นอีกที่มีรู้สึกว่าจะมีน้องๆนะครับผมขอกับป๊าป๊าเข้ามานะว่าอยากให้ป๊าป๊าเล่นเกมปั่นจักรยานนะเดี๋ยวป๊าป๊านะครับก็น่าจะเอาเกมนั้นหยิบมาเล่นเหมือนกันนะครับนะสับอุ๊นั่นไง พูดไม่ดูทางอ้อตกลุย เหมือนจะง่ายนะแต่ก็ไม่ง่ายนะอะอะอะโอ้นั่นไง เดี๋ยวนะตรงนี้ค่อยๆไปเพราะว่าจังหวะนะ บางทีจังหวะกับความเร็วไม่ประสานกันนะครับปุ๊บอ่าไปแล้วครับตอนนี้ป๊าป๊า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะปั๊บ ปั๊บปั๊บ อ่าปั๊บแล้วครับปุ๊บปุ๊บอ่าข้ามจังหวะปึ๊บระวังโคลนฮึบอ่าช้าเลยช้าช้าช้า อ่าดูสิกระโดดข้ามปั๊บ ปั๊บปั๊บ นี่เป็นไงโอ้โหมืออาชีพป้า ปั๊บ นี่เห็นไหม โอ้โห ปึ๊บนี่ไปแล้วครับตอนสมัยเด็กๆนะป๊าป๊าเคยเล่นอยู่เกมหนึ่งที่เป็นเกมอ่าตั้งแต่ พี เอส วัน นะ พี เอส หนึ่ง นะครับผม PlayStation หนึ่ง ก็จะเป็นเกมแบบว่าชื่อเกมว่า Tony Hawk นะครับเป็นเกมที่เล่นสเก็ตบอร์ดสนุกมากๆนะฮะเมื่อก่อนนะป๊าป๊าชอบเล่นกับเพื่อนๆนะครับผมแต่ว่ากระโดดเกม Tony Hawk เนี่ยก็กระโดดเล่นท่าไปเรื่อยๆนะครับนะแต่ว่าดูว่าอันนี้เนี่ยจะค่อนข้างไวกว่านะ ว่าความเรื่องความเร็วนี่โอ้โหเนี่ยกบเคโลเคโลป๊าป๊านะครับไม่มีอะไรมาห้ามฉันได้หรอกแต่ตอนนี้เนี่ยฉันสามารถที่จะไปได้หมดทุกที่หมดทุกทางอ่ะกระโดดตกลูก จังหวะปุ๊บอ่านี่เป็นไงล่ะอ่ะนี่ นะ อ่าไม่ได้เกี่ยวนะครับว่าฝีมือจะขนาดไหนนะล้อจะเร็วขนาดไหนสเก็ตบอร์ดจะราคาถูกหรือแพงแต่อยู่ที่ว่าใครอยู่บนสเก็ตบอร์ด <laughs> เสียงหล่อไหม <laughs> นะปั๊บเฮ้ยป๊าป๊าไปแล้วครับโอ้โหป๊าป๊าเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ไปแล้วครับนี่มาแล้วป๊าป๊ากระโดดโชว์อ้ายตกรู โอ้ยเดี๋ยวนะต่อนี่ยังยังจะเอายังจะเอานะอ่าขอโชว์นิดนึงขอโชว์นิดนึงปั๊บนี่ความเป็นมืออาชีพนะฮะปั๊บ นี่ มาแล้วครับ แล้วก็ โอ้ย อุ้ย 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 โกโกวา โดนโกโกวาชนปิวเลย อ่า มาแล้วครับ speed ไปแล้ว ไปแล้วนะฮะ นี่ ฮึบ กระโดด ปั๊บ ปั๊บ อ่าน น่าน เข้าแถบแดงเลย ฮึบ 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 โอ้โห กระโดด ปั๊บ อ่า เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อ่า ดูสิว่าป๊าป๊าจะไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตอนไหนนะครับผม อ่า นี่ ปึ๊บ อ่า สำหรับใครนะสนใจนะ เข้ามาเล่นเกมก็ได้นะครับผม เกมสเก็ตบอร์ดนะครับ แล้วก็ใครนะที่เกิดว่า add ชื่อป๊าป๊ามาแล้วนะครับ แล้วก็ อ่า เจอป๊าป๊าเล่นอยู่นะครับ สามารถมาจอยด้วยกันกับป๊าป๊าได้เลยนะ หรือบางครั้งป๊าป๊าอาจจะไปจอยเพื่อนๆ อ้านั่นไงตกรูอีกแล้ว โอ้ เดี๋ยวๆๆ โอ้ ป๊าขอข้ามตรงนี้ก่อน อ่ะ โอเคนะ หรือบางครั้งนะป๊าป๊าอาจจะไปจอยไปเล่นด้วยก็ได้นะครับ นะฮะ ครับผมก็ เอ่อ ตอนนี้ป๊าป๊า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ไปด้วยความเร็ว หกสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปแล้วครับ นักซิ่ง ฮึบ นี่ โอ้โห กระโดดหมุนเล่นท่า ปั๊บ เอาแล้วครับ ตรงนี้อุปสรรค ปั๊บ ป๊าป๊าไปเส้นทางสายกลางนะฮะ น่าจะปลอดภัยที่สุด แล้วป๊าก็ตกกระโดดมา ปั๊บ เส้นแดงๆ ดูเหมือนว่าทางข้างหน้านะครับ จะมีอุปสรรค มีโกโกวากับอะไรหมุนๆ เอ้ย ตัวอะไรวิ่งผ่านป๊าป๊าไป โอ้โห เขาเท่มากๆ แล้วป๊าป๊าโดนแซงแล้วนะ เออ โอ้ เดี๋ยวนะ โอ้ ทำไมเขาแรงขนาดนั้นน่ะ ป๊าป๊าตามไม่ทันน่ะ โอ้โห สเก็ตบอร์ดเขาแรงมากเลยนะ ปั๊บ นี่ มาแล้ว ปั๊บ โอ้โห ไปต่อเลยครับ ปึ๊บ ปั๊บ ปั๊บ นี่นะ โอ้โห กระโดดข้าม ปั๊บ นี่นะ มืออาชีพนะ พี่กบน้อยเคโรเคโรของป๊าป๊านะ ปั๊บ ปั๊บ นี่ มาแล้วครับ นะ สิ ฮึบ ลม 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 อ่า ไปแล้ว นะ ฮึบ อ่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ปั๊บ นี่ ตอนนี้ป๊าป๊ากำลังจะถึงเส้นชัยแล้ว เย้ ปลดล็อกโลกที่หนึ่งนะฮะ เกมนี้นะครับ เป็นเกมเล่นสเก็ตบอร์ดนะฮะ ใน Roblox นะครับผม อยากจะบอกว่าเล่นได้นะครับ ทุกเพศทุกวัยเลย แล้วก็เกมค่อนข้างสนุกตื่นเต้นใช้สมาธินะครับผม ผมคิดว่าน้องๆเพื่อนๆนะครับ ถ้าสนใจนะ เข้าไปเล่นกันได้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะเล่นกับป๊าป๊านะครับ add ชื่อป๊าป๊ามาได้เลย แล้วก็รวมถึงจอยป๊าป๊ามาเล่นกับป๊าป๊าได้เสมอนะครับ นะฮะ หรือบางครั้งป๊าป๊าอาจจะไปจอยหาก็ได้นะ นะครับผม สำหรับวันนี้ครับ Yes Papa ใช่เลยป๊าป๊านะครับ นะฮะ ใครอยากให้ป๊าเล่นเกมอะไร request ขอกันมาได้ แล้วพบกันใหม่สำหรับเกมหน้าครับผม แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย